นั่นไงเจอหนึ่งเจอหนึ่ง ทางในป่าโอ้กระตุกกระตุก อยู่ตรงนี้แม่งอันตรายว่ะ รู้สึกยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นยังไม่เห็น ไปเข้าไป อ๋ออย่ากระตุกดิโอ้ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะวิ่งเข้าหลังหินไป ยืนตรงโน้นครับไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง มีคนเพิ่งตายเลยแต่สิ่งของมันอาจจะล่อตาล่อใจเราครับ อย่าเข้าไปเก็บ นั่นแหละคือหนทางที่ดีที่สุด ไอสัตว์ตรงนี้ก็เสี่ยงอีกโอ้ ต้องดูอย่างนี้ครับ นั่นไง นั่นไง กูนี่ ตายหนึ่งครับโอ้โห เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้ว สองโตครับสองโต สองโตสองโตแม่งยิงกันละ รู้สึกจะเป็น SVD นะครับ เมื่อกี้ผมเจอเลย-15 -15 เฮียอะไรโอ้ มันน่าจะเห็นเราแล้วนะ ผมวิ่งให้ดูแม่งขนาดเนี้ยแม่งถ้าไม่เห็นนะสุดยอด อ๋อฮอ กูมากับแคน เสร็จกู ถ้ากูมากับแคนนะมึงเสร็จกูแน่ ไอสัตว์กูยิงเข้าไอ้โอ้ อยากเห็นอาหารปลาไหมครับนู่นน่ะอาหารปลา ไม่ต้องมาเห็นกูอู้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  รู้สึกจะเป็น sniper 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 เหรอ sniper หัวเคอเหรอ sniper หัวเคอเหรอ อู้เจ็บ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 โอ้โอ้โอ้ตายไม่เป็นไรกูได้ค่าหนึ่ง ไปเอาเข้า
กูมี MRE ติดตัวด้วยเอาเด็กูมีคาตาน่าด้วย2 อัน
มาเข้า stronghold ดีกว่า
กูเจอคนกูเจอคน
คืนนี้ฟาร์มไหม
เดี๋ยวกูเจอคน
คนที่เท่าไหร่คนที่เท่าไหร่คนที่เท่าไหร่
เดี๋ยวคาตาน่า กูไม่สนแล้วกูวิ่งไล่คนก่อน
พี่คนที่เท่าไหร่ พี่คนที่เท่าไหร่เหรอใครส่องไฟฉายใส่กู เดี๋ยวมึงจะโดน เฮียคนที่เท่าไหร่ คนที่เท่าไหร่ เห็นหนึ่งเห็นหนึ่งเห็นหนึ่ง วิ่งวิ่งอยู่กลางถนนเลยมึงวิ่งกลางถนนรถ
3 3 3 3
ดิฟเหรอชิดเหรอ ดิจะทำอะไรจะทำอะไร ตายสิครับตาย FC ค่ะ FC ครับ FC ค่ะ FC ค่ะลบอีกหนึ่งครับโอ้โหสุดยอดคนมีปืนคนมีปืน ระวังระวังระวัง
ไม่มีปืนเป็นเด็กดอก
ยิงอยู่อุ้ยเชี่ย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 
ยิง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 
ใครยิงใครยิงใครยิง
โอ้มีโล่บังเหลือนัดเดียวเว้ย3 3เลยเร็ว
โอ้คนยืนอยู่ข้างหลังน้องเลย โอ้ my god
เจอคนอย่างนี้ต้องวิ่งบวกแล้วจังหวะนี้ ไม่สนแล้วมีคาตานะก็เฟี้ยวได้31 อุ้ยอุ้ยใครยิงใครยิงยาไม่โดนด้วยไอ้ตัด
มึงยิงกูกูยิงมึงไอสัตว์ อ๋อ แต่เพิ่งยิงกูนะ ยิงกูพ่อมึงตายนะ
ในตัวกูนี่ยาบาน
3 3 3 3ไม่มีไม่มี เอากด C ทำส้นตึกอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย คน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อี คนตัวเปล่าด้วยคนตัวเปล่าเจอกู
ลัดช็อตครับโอ้โห
คนตัวเปล่า
ลัด
เจอกู
อ้าวตายอีกหนึ่งโอ้โหตายอีกหนึ่งแล้วนี่อยู่กลางถนนใช่ป่ะ
ไม่ใช่
กูจะยิงมึงให้ตาย อ้าวโดดแล้วโดดหนีทำไมโดดหนีทำไมโดดหนีทำไม โดดหนีทำไมโดดหนีทำไมอ้ออ้อยิงไม่โดนเลยโอ้โอ้เปลืองกระสุนโอ้โอ้ ไปไหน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 เปลี่ยนแม็กครับ
น็อตมารับกูหน่อยน็อต มารับกูหน่อยมีคนจะดักยิงกูคนหนึ่ง
โอ้จะตบเหรอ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 จะตบกูใช่ป่ะเนี่ย
น็อตมีคนจะดักยิงกูคนหนึ่ง
เออช่างเถอะ โอ้ยโดนยิงจากข้างหลังตบคาตานะมาหล่นเลย
ตายแล้วไอ้โง่เอ้ยเอาระเบิดมาโยนให้นั่นแหละจบ
โอ้อย่านะ
แรงเกตตกด้วยหนึ่งอัน
มันมีปืนว่ะ
กูไม่มีของเข้าใจไหมน็อตเดี๋ยวกูขอดูเงินหน่อย เผื่อจะซื้ออะไรให้ FC เขา
อู้ลูกซองลูกซองลูกซองทำไมลูกซองลูกซองทำไมหนอ
3,600 เอง
ลูกซองโอ้ไม่ใช่ลูกซองด้วยมาซาด้ามาซาด้ารู้สึกว่ามึงจะไม่มีกระสุนนะกูหยิบก่อน
ไม่สนละจังหวะนี้
เอาเก็บเอาเก็บเอากระสุนเก็บบ๊ายบาย
ไม่สนแล้วเอาตัว
อยู่เพิ่งเสียงดังยินเสียงคน อ๋อไม่ใช่
จะสุดยอด
โอ้โดนยิงหลัง ไอสัตว์เข้าตูดเหรอไอสัตว์
ตาย
เข้าตูดเหรอเข้าตูด เข้าตูดเหรอมึงไอสัตว์